อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ ตอนที่ 871 เด็ก หวังหลินมองทะเลสาบสายฟ้าและเจ้าวิญญาณสายฟ้าเร่ร่อน บททดสอบมนุษย์อย่างน้อยก็มีความยากอยู่จำนวนหนึ่งแต่เมื่อเห็นบททดสอบปฐพี แววตาหวังหลินยิ่งไม่ชอบมาพากล ซื่อจื่อเฟิงกัดริมฝีปากมองหวังหลินสลับกับทะเลสาบสายฟ้าความกังวลพุ่งขึ้นในใจ นางแตะกระเป๋าอยู่นานและกัดฟันแน่นลอยขึ้นไปกลางอากาศดุจผีเสื้อ ไม่สนใจแก้มแดงระเรื่อของตัวเองเซียนรอบด้านทั้งหมดต่างตกตะลึงเมื่อเห็นนางลอยเข้าหาผู้เข้าร่วมการแข่งขัน นางงดงามอยู่แล้วและตอนนี้ใบหน้าแดงอมชมพูกำลังพุ่งเข้าหาหวังหลินอีก นางก้มศีรษะนำหินหยกสีเขียวออกมาให้และเอ่ยขึ้นเสียงเบานี่ข้าให้ท่าน จากนั้นนางก็ยื่นหินหยกให้หวังหลินและลอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ตอนที่นางหันกลับมานางได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเร็วยิ่งก้มหน้าลงทันทีความคิดว่างเปล่า บรรพชนตระกูลซิ่วถอนหายใจออกมาในใจเมื่อเห็นนางทำเช่นนี้ดวงตาเผยท่าทางซับซ้อน ตรงเข้าไปในทะเลสาบสายฟ้าวินาทีนั้นน้ำเสียงปรมาจารย์จงเฉินดังสะท้อนระหว่างฟ้าดิน เปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าดังสนั่นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในทะเลสาบพื้นที่เปิดตรงกลางเต็มไปด้วยสายฟ้าทันทีและสี่เหลี่ยมทั้งหมดกลายเป็นทะเลสาบสายฟ้าของจริง คลื่นสายฟ้าเคลื่อนตัวอยู่ภายในทะเลสาบปลดปล่อยแรงกดดันจนเซียนส่วนใหญ่ศีรษะด้านชาเพียงแค่มองดู จิตวิญญาณสายฟ้าเคลื่อนผ่านทะเลสาบดุจอสรพิษมันก่อตัวข้างในและร้องคำรามเป็นครั้งคราว ซิ่วถิงพ่นลมหายใจเย็นก้าวเดินเข้าหาทะเลสาบสายฟ้าวินาทีที่เขาย่ำเท้าลงไป เส้นสายฟ้านับไม่ถ้วนโค้งระหว่างเท้าและแผ่กระจายข้ามร่างกายและถูกปกคลุมอยู่ในสายฟ้าทันที ร่างซิ่วถิงสั่นสะท้านก่อนจะสูดหายใจลึกก้าวไปข้างหน้า5 ก้าวและนั่งสมาธิลง หลังจากนั้นเฉินกงฮู่ก็ก้าวเท้าออกไปการฝึกฝนของเขาคล้ายคลึงกับสายฟ้าและเขาคุ้นชินกับสถานที่แบบนี้ อีกทั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาก้าวเข้าสู่ทะเลสาบสายฟ้าเขาเข้าไปด้วยสีหน้าสงบนิ่งและนั่งสมาธิลง อีกไม่นานก็มีคนอื่นๆตามเข้าไปในทะเลสาบสายฟ้าทว่าอยู่ไม่กี่คนที่ระดับบ่มเพาะไม่เพียงพอ หลังจากเข้าไปในทะเลสาบสายฟ้าร่างกายแต่ละคนสั่นเทาและรีบถอยออกทันทีใบหน้าซีดราวกับบาดเจ็บ หวังหลินมองดูหินหยกที่ซื่อจื่อเฟิงให้เขา จากนั้นก็มองซื่อจื่อเฟิงผู้ใบหน้าเขินอายไปแล้วจนไม่กล้าแม้จะมองมาหาหวังหลิน หวังหลินถอนหายใจกวาดสัมผัสวิญญาณออกไปจึงรู้ได้ว่าหินหยกก้อนนี้สามารถป้องกันสายฟ้าทรงพลังได้ แน่ชัดแล้วว่านี่คือสมบัติป้องกันตัวที่สำคัญที่นางมีไว้ครอบครอง หวังหลินขบคิดเล็กน้อยพลางเก็บหินหยกไว้ในเสื้อคลุมและเดินเข้าไปในทะเลสาบสายฟ้า แม้ซื่อจื่อเฟิงจะก้มศีรษะลงนางก็ยังเห็นว่าหวังหลินทำอะไร เมื่อนางเห็นหวังหลินเก็บหินหยกไว้ในเสื้อคลุมหัวใจก็เริ่มเต้นเร็วยิ่งขึ้นไปอีกทว่าวินาทีนั้นนางไม่ได้เห็นว่าญาติพี่น้องของนางซึ่งเป็นชายหล่อเหลาในชุดคลุมสีฟ้ากำลังมองหวังหลินเข้าไปในทะเลสาบเขาซ่อนแววตาไม่เป็นมิตรไว้อย่างดีเยี่ยม หวังหลินเข้าไปในทะเลสาบสายฟ้าวินาทีที่เท้าขวาสัมผัสทะเลสาบเขารู้สึกถึงพลังอำนาจของสายฟ้าพรั่งพรูเข้าไปในร่างกายจากเท้าขวา ความรู้สึกสะดวกสบายแล่นไปทั่วร่างกายทันทีราวกับเขาอยู่ในบ้านทว่าหวังหลินไม่ได้แสดงอาการอะไรออกทางสีหน้า ขณะที่เดินเข้าไปสายฟ้าก็เคลื่อนผ่านร่างกายอย่างต่อเนื่องและส่งเสียงสนั่นไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากหาสถานที่โล่งๆหวังหลินก็นั่งสมาธิลง ตอนนี้บททดสอบที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้วเสียงกลองจะเป็นตัววัดเวลาสิ้นเสียงตะโกนของปรมาจารย์จงเฉิน ผู้ส่งสารสองคนเข้ามาถึงทันที จากนั้นแสงสีดำกระพริบวาบระหว่างสองคนปรากฏกลองยักษ์ขึ้น จึงเสียงกลองดังยาวสะท้อนไปทั่วฟ้าดินดูเหมือนจะแทนที่เสียงคำรามสายฟ้าไป หนึ่งเสียงกลองคือหนึ่งลมหายใจ ภายในทะเลสาบสายฟ้ามีเซียนเกือบ200คนนั่งบ่มเพาะขณะที่เสียงกลองแรกดังกึกก้อง สายฟ้าภายในทะเลสาบดูเหมือนสั่นไหวและพุ่งขึ้นจากพื้นดิน3นิ้ว สายฟ้าคำรามประกายกระพริบวูบวาบก่อตัวเป็นพายุสายฟ้าภายในพายุสายฟ้ามีจิตวิญญาณสายฟ้าเคลื่อนตัวอยู่และปลดปล่อยอำนาจสายฟ้าออกมาด้วย ทำให้เกิดเหตุการณ์น่าตกตะลึงข้างในทะเลสาบสายฟ้าจำนวนมากเข้าไปในร่างเซียนหลายคนอย่างบ้าคลั่ง บางคนเพ่งสมาธิตัวเองเพื่อเผชิญหน้าหรือไม่ก็นำสมบัติป้องกันของตัวเองออกมา วินาทีนี้ทะเลสาบสายฟ้าก็ส่องประกายเจิดจ้าซิ่วถิงถูกหมอกสีดำล้อมรอบซึ่งกำลังปกป้องสายฟ้าไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเซียนคนอื่นๆทั้งหมดมีวิธีต่อต้านเป็นของตัวเอง หวังหลินเพียงแค่นั่งอยู่เดิมโดยมีสายฟ้าหวีดหวิวผ่านเขาไป สายฟ้าจำนวนมากเข้าไปในร่างกายเพื่อหล่อเลี้ยงวิญญาณดั้งเดิมอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับมาจากการต่อสู้กับหลัวสู้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นี่มันเป็นความรู้สึกสบายเป็นอย่างยิ่งหวังหลินหลับตาและไม่สนใจมองดูคนอื่นๆอีก จึงเสียงกลองครั้งที่สองดังกึกก้องจากนั้นสายฟ้าในทะเลสาบก็รุนแรงยิ่งขึ้น จิตวิญญาณสายฟ้าร้องคำรามและเริ่มหวดแส้สายฟ้าทุกครั้งที่แส้ตกกระทบบนร่างเซียน จะทำให้อีกฝ่ายสั่นเทา เสียงกลองดังกึกก้องครั้งที่3ครั้งที่4จนกระทั่งครั้งที่10เมื่อสายฟ้าภายในทะเลสาบพุ่งระดับขึ้นจนน่าตกตะลึงสายฟ้านับไม่ถ้วนก็สูงกว่า30ฟุตครอบคลุมทุกสิ่งอย่างข้างใน เซียนจากแดนใต้คนหนึ่งใบหน้าซีดทันทีและกระอักโลหิตราวกับถูกพลังรุนแรงตีเข้าใส่ร่างกายลอยออกไปพร้อมกับสายฟ้าจำนวนมากโลหิตไหลรินออกจากร่างเขาได้รับบาดเจ็บหนักหมอกรอบซิ่วถิงรุนแรงขึ้นราวกับสามารถแยกสายฟ้าออกมาได้ใบหน้าสงบนิ่งจ้องไปยังหวังหลิน เขาสังเกตหวังหลินตั้งแต่ที่อีกฝ่ายเดินเข้ามาการกระทำของหวังหลินค่อนข้างน่าประหลาดเกินไป ซิ่วมู่ไม่ได้ต่อต้านหรือใช้สมบัติวิเศษอันใด เขาแค่เพียงนั่งสงบนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับที่นี่เป็นสถานที่ฝึกฝน น่าประหลาดที่สายฟ้าทรงพลังขนาดนั้นเข้าไปในร่างเขาความจริงแล้วมันหายไปยิ่งซิ่วถิงคิดก็ยิ่งตกตะลึง อดไม่ได้ที่จะคาดเดาไปต่างๆนานาแต่ไม่ว่าจะคิดหนักแค่ไหนก็ไม่มีคำตอบจริงๆบนท้องฟ้าผู้ส่งสารคนหนึ่งหวดแขนและตีใส่กลองยักษ์สีดำเสียงกลองครั้งที่11พลันเริ่มดังสะท้อนภายในสายฟ้า สายฟ้าทั้งหมดในทะเลสาบสั่นไหวและเริ่มรวมกันเป็นจุดเดียว วินาทีหลังจากนั้นอสรพิษยาวพันฟุตก่อตัวขึ้นมา มันคืออสรพิษแต่ก็เหมือนมังกรไปด้วยและก่อตัวขึ้นจากสายฟ้า ทั้งร่างกายตั้งแต่บนลงล่างปลดปล่อยแรงกดดันแห่งสายฟ้า มันคือจิตวิญญาณสายฟ้าการจิตวิญญาณสายฟ้าก่อตัวและร้องคำรามเสียงคำรามกึกก้องและเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าคล้ายโผล่ออกมาจากยุคโบราณสั่นสะเทือนสวรรค์และความคิดเซียนทุกคน แม้กระทั่งหมอกดำรอบตัวซิ่วถิงยังเกือบสลายไป แววตาแฝงความตกใจพร้อมกับมีหมอกออกมาจากระหว่างคิ้วมากขึ้น หากแค่ซิ่วถิงเป็นเช่นนี้คงไม่จำเป็นต้องพูดถึงเซียนคนอื่นๆภายใต้เสียงร้องคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ มีเซียนมากกว่า10คนกระอักโลหิตและถูกโยนออกไป เมื่อเสียงกลองครั้งที่12 13และ14ดังขึ้นมาจิตวิญญาณสายฟ้าร้องคำรามหนักแน่นกว่าเดิมท้ายที่สุดเมื่อเสียงกลองที่15ดังขึ้นจิตวิญญาณสายฟ้าพุ่งออกไปอ้าปากและพ่นสายฟ้าออกมาจำนวนมากท้องฟ้าเปลี่ยนสีและสนั่นหวั่นไหวสีหน้าเซียนรอบด้านเปลี่ยนไป แม้พวกเขาจะอยู่ข้างนอกยังสัมผัสถึงพลังอำนาจแห่งสวรรค์ภายในสายฟ้าที่มิอาจต่อต้านได้ตอนที่จิตวิญญาณสายฟ้าพ่นออกไปแรงกดดันรวมตัวกันและพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดคราวนี้เซียน10กว่าคนกระอักโลหิตและถูกโยนออกไปแววตาแต่ละคนหวาดกลัวสุดขีดเฉินกงฮู่ดิ้นรนอย่างเจ็บปวดขีดจำกัดของเขาเมื่อตอนนั้นคือ15ลมหายใจ ตอนนี้จิตใจเขามีความเชื่อบางอย่างว่าตัวเองจะทนต่อไปได้ จางกงเล่สูดหายใจลึกกัดฟันแน่นพลางต้านรับสายฟ้า แม้กระทั่งเซียน6นิ้วและเด็กหัวโตก็เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ใช้พลังของตัวเองเต็มที่และผ่อนคลายขึ้น อย่างไรระดับความผ่อนคลายก็เทียบไม่ได้กับหวังหลินขณะที่หวังหลินนั่งอยู่ตรงนี้สายฟ้าจำนวนมากแทรกซึมเข้าไปในร่างและหล่อเลี้ยงวิญญาณดั้งเดิม อาการบาดเจ็บที่เจอก่อนหน้านี้สมานตัวอย่างสมบูรณ์มิเพียงแค่นั้นแม้กระทั่งอาการบาดเจ็บที่เขาซ่อนเอาไว้ตอนที่สู้กับเหยาปิงหยุนก็ยังหายไปหมดขณะที่จิตวิญญาณสายฟ้าร้องคำรามเต็มไปด้วยอำนาจแห่งสายฟ้า เมื่อมันลงเข้าไปในหูหวังหลินราวกับเป็นเด็กร้องคำรามใส่เขา แม้จะรู้สึกประหลาดเล็กน้อยแต่มันก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกได้จริงๆแม้เด็กคนนี้จะแข็งแกร่งยิ่งในสายตาคนอื่นๆในสายตาหวังหลินมันก็ยังเป็นเด็ก กล่าวให้ชัดคือมันเป็นเด็กที่กำลังพัฒนาเพื่อเป็นมังกรสายฟ้า หวังหลินสงบนิ่งเมินเฉยทุกอย่างรอบตัวหลับตาลงและเพ่งสมาธิดูดซับสายฟ้าซึ่งทำให้วิญญาณดั้งเดิมมังกรสายฟ้าโบราณของหวังหลินค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น หลังเสียงกลอง15ครั้งผ่านไปกฎเกณฑ์บนจิตวิญญาณสายฟ้าก็ถูกปลดปล่อยมันร้องคำราม ร่างกายกวาดผ่านบริเวณเกิดเป็นคลื่นสายฟ้าเซียนมากกว่า10คนโดนตีเข้าใส่ใบหน้าซีดขาวและสลบเหมือดจิตวิญญาณสายฟ้าคล้ายมีความสุขยิ่งพลางร้องคำรามและกวาดผ่านไปอีกครั้ง คราวนี้หวังหลินรวมอยู่ในกลุ่มที่โดนกวาดไปด้วย วินาทีที่จิตวิญญาณสายฟ้ากวาดผ่านไปหวังหลินพลันลืมตาขึ้นมาจ้องมัน สายตาดุจผู้ใหญ่กำลังเฝ้ามองเด็กโอหังที่กำลังเล่นรอบสนาม ตอนที่872ใครกินใคร จิตวิญญาณสายฟ้าภูมิใจยิ่งแต่ทันใดนั้นที่มันเห็นสายตาของหวังหลิน เป็นสายตาแทงทะลุผ่านร่างกายและร่อนลงบนวิญญาณสายฟ้าของมัน พลังแข็งแกร่งผุดออกมาจากมรดกในวิญญาณกวาดผ่านร่างกายมันจนหวาดหวั่นร้องออกมาร่างกายสั่นรุนแรง ร่างที่กำลังกวาดเข้าหาหวังหลินพลันหยุดชะงักและล่าถอย ทำลงไปตามสัญชาตญาณราวกับมีพลังสายหนึ่งที่ทำให้มันต้องถอย หวังหลินหลับตาและไม่สนใจจิตวิญญาณสายฟ้าอีกหวังหลินสัมผัสได้อย่างคลุมเครือว่าจิตวิญญาณสายฟ้าตัวนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆในวิญญาณของมันเท่านั้น จิตวิญญาณสายฟ้าตัวจริงจากแดนสวรรค์อัศนีคงไม่เป็นเช่นนี้ ร่างวิญญาณสายฟ้าถอยร่นดวงตาหวาดกลัวจิตวิญญาณสายฟ้ากระตุ้นความนึกคิดขึ้นมานานแล้ว เดิมทีมันไม่คิดว่าจะมีเซียนคนใดเป็นภัยคุกคามแต่วินาทีนั้นมันรู้สึกว่าเพิ่งได้พบเจอบรรพชนของตนเองความรู้สึกนี้ออกมาจากวิญญาณสายฟ้าของมันเป็นความทรงจำที่แกะสลักเอาไว้ในวิญญาณ ประทับลงมาหลายรุ่นก่อนที่มันจะเกิดในยุคโบราณสวรรค์ทั้งหลายมอบอำนาจแห่งสายฟ้าให้กับมังกรสายฟ้า มังกรสายฟ้าเกิดขึ้นมาจากสายฟ้าและถือว่าเป็นจิตวิญญาณของสายฟ้าทั้งหมดทั้งมวล สายฟ้าทั้งหมดในฟ้าดินเป็นของมังกรสายฟ้าทว่ามังกรสายฟ้าไม่ได้เป็นอมตะพวกมันเกิดขึ้นจากสายฟ้าและเมื่อตายลงไปก็จะเปลี่ยนไปเป็นจิตวิญญาณสายฟ้าและคืนกลับความว่างเปล่าจากนั้นพวกมันก็กลับมาเป็นพลังแห่งสายฟ้าอีกครั้ง ทว่าเมื่อมีจิตวิญญาณสายฟ้าเช่นนี้ในแดนสวรรค์อัศนี เหล่าเทพจึงใช้วิธีการบางอย่างใส่ลงไปไม่ให้มันแตกสลายและกลายมาเป็นอสูรพิทักษ์ของแดนสวรรค์อัศนี จิตวิญญาณสายฟ้าในอารามเทพอัศนีเป็นแค่เศษเสี้ยวที่ถูกแบ่งออกมาจากจิตวิญญาณสายฟ้าที่กำลังปกปักรักษาแดนสวรรค์อัศนี เมื่อมันเห็นหวังหลินมันจึงรู้สึกตกใจอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนโชคดีที่หลังจากหวังหลินหลับตาลงไปมังกรสายฟ้าโบราณก็ไม่ถูกปลดปล่อยมาอีก หวังหลินเพ่งสมาธิดูดซับสายฟ้าอีกครั้งจิตวิญญาณสายฟ้าผ่อนคลาย มันพุ่งเข้าหาเซียนคนอื่นๆด้วยความโกรธซิ่วถิงอยู่ในหมอกสีดำดวงตาส่องสว่างดุจคบเพลิงมองเห็นเรื่องราวทั้งหมดความคิดสั่นไหวรุนแรงและไม่เชื่อสายตาซิ่วมู่คนนี้ช่างน่าเหลือเชื่อเกินไป นี่เขาทำได้อย่างไรเพียงแค่มองจิตวิญญาณสายฟ้าเท่านั้นและมันก็หวาดกลัวไปแล้วและจากที่มองดู มันเหมือนผู้น้อยเห็นผู้อาวุโสจากตระกูลตนเองมากกว่าเฉินกงฮู่สังเกตได้เช่นกัน ดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและอดไม่ได้ที่จะนึกถึงตอนที่เจอหวังหลินครั้งแรกในทะเลสาบสายฟ้า เขาไม่เคยลืมเลือนเส้นผมดำขลับพริ้วไหวเดินเหินร่างออกมาจากทะเลสาบสายฟ้า สายตานั้นทำให้ทั้งร่างเขาเกือบแตกสลายเป็นสิ่งที่เขาไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิตนายท่านแววตาบ้าคลั่งในตัวเฉินกงฮู่เพิ่มพูนขึ้นอีกเป็นกองจางกงเล่อ้าปากค้างนึกถึงการต่อสู้ของตัวเองกับเฉินกงฮู่ในทะเลสาบสายฟ้าได้ ตอนนั้นเฉินกงฮู่ได้รับคำชี้แนะจากหวังหลินจนเข้าในกฎแห่งสายฟ้าได้อย่างคลุมเครือ ไม่ใช่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้นแต่เซียนรอบด้านก็สังเกตได้เช่นกันจิตใจแต่ละคนสั่นเทา แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง หวังหลินทำเป็นมองไม่เห็นเรื่องทั้งหมดนี้ขณะที่นั่งลงเขาก็เริ่มฉกฉวยกฎแห่งสายฟ้า ค่อยๆจมดิ่งและลืมเลือนรอบด้านชิงชุ่ยขมวดสายตาอยู่บนเสื่อสมาธิและเผยรอยยิ้มเบาบาง อีกด้านหนึ่งปรมาจารย์จงเฉินตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนจะเผยรอยยิ้มขมขื่นเขาลืมไปว่าซิ่วมู่แทบจะฝึกฝนจนกลายเป็นจิตวิญญาณสายฟ้าไปแล้ว มิเพียงแต่บททดสอบปฐพีจะไม่ยากต่อซิ่วมู่มันคงเหมือนซิ่วมู่กำลังก้าวไปในสนามหญ้าของตัวเองช่างมันเถอะถือว่าเป็นการตอบแทนที่ยืมอสูรสายฟ้าและซ่อมแซมความสัมพันธ์ของข้ากับชิงชุ่ยก่อนหน้านี้ละกัน ปรมาจารย์จงเฉินยิ้มบิดเบี้ยวแต่ก็ไม่ได้ไปหยุดหวังหลิน ส่วนเจ้าจิตวิญญาณสายฟ้าหลังจากโดนหวังหลินทำตกใจมันเหมือนเด็กที่โดนผู้ใหญ่ดูเด่า มันร้องคำรามพุ่งเข้าหาเซียนคนอื่นๆเพื่อระบายความโกรธเป้าหมายแรกเป็นญาติพี่น้องของซื่อจื่อเฟิงชายหนุ่มหล่อเหลาชุดฟ้าสองแขนสร้างผนึกขึ้นมา หินหยกสีเขียวสามก้อนลอยอยู่เบื้องหน้าสายฟ้าทั้งหมดที่มีเป้าหมายใส่เขากลับถูกหินหยกสามก้อนดูดซับไป จิตวิญญาณสายฟ้าร้องคำรามและพุ่งตรงเข้าใส่เขานำพาเอาแรงกระทบแข็งแกร่งไปด้วย สีหน้าชายชุดฟ้าเปลี่ยนไปและต้องการล่าถอยแต่ท้ายที่สุดก็กัดฟันแน่นพริบตานั้นร่างกายจิตวิญญาณสายฟ้าพุ่งเข้ากระแทกชายชุดฟ้าทันที เสียงพื้นดินดังสนั่นหวั่นไหวทำให้สายฟ้าในทะเลสาบทั้งหมดแตกกระจายกึกก้อง หินหยกสามก้อนแตกสลายกลายเป็นละอองฝุ่นทันทีชายชุดฟ้ากระอักโลหิตออกมาและถอยตัว ทว่าจิตวิญญาณสายฟ้าโกรธเกรี้ยวและไม่ออมมือมันไล่ตามพร้อมกับอ้าปากพ่นสายฟ้าออกมาไม่มีหยุดชายชุดฟ้ารวดเร็วยิ่งและรีบออกไปจากทะเลสาบสายฟ้าสีหน้ามืดมนจ้องมองจิตวิญญาณสายฟ้าอย่างดุร้าย ส่วนเจ้าตัวการพุ่งหาคนถัดไป เสียงกลองดังกึกก้องในอากาศเสียงที่16 17และเมื่อ18ดังขึ้นมาจิตวิญญาณสายฟ้าก็บ้าไปแล้ว มันขับไล่เซียนทั้งหมดใกล้เคียงที่อยู่ภายในสนามจิตวิญญาณสายฟ้าเคลื่อนตัวไปพลางร้องคำรามไปด้วยคราวนี้เป้าหมายของมันคือเฉินกงฮู่และจางกงเล่ทั้งสองเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยวและรีบถอยตัวหลบเลี่ยงเพราะอีกฝ่ายบ้าไปแล้ว แม้กระทั่งเด็กหัวโตและเซียน6นิ้วยังตัดสินใจออกไปในคราวที่เกิดเสียงครั้งที่19ดังขึ้นพวกเขาไม่อยากไปยั่วยุจิตวิญญาณสายฟ้าที่โกรธเกรี้ยวอย่างเห็นได้ชัด วินาทีนั้นเหลือเพียงสองคนที่อยู่ในทะเลสาบสายฟ้า หมอกดำล้อมรอบซิ่วถิงอย่างหนาแน่นปกคลุมทุกสิ่งภายในระยะ30ฟุตและสายฟ้าไม่อาจจะเข้าไปข้างในได้ หวังหลินนั่งตรงข้ามกับซิ่วถิงไปพันฟุตอย่างสงบนิ่งเขาหลับตาอยู่ที่เดิมขณะที่สายฟ้าล้อมรอบร่างกายไปด้วยเส้นผมหวังหลินพริ้วไหวโดยไร้แรงลม มีท่าทีองอาจประดุจเทพสายฟ้าซิ่วถิงลอบสาปแช่งในใจสายฟ้ายิ่งทรงพลังมากขึ้นและมากขึ้นจนถึงจุดที่เขาเกือบจะทนไม่ไหว เพียงแค่ตอนที่เขาเห็นหวังหลินเขากลับรู้สึกสิ้นท่าเขาทนนานขนาดนี้ได้อย่างไรข้าต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อทนเอาไว้แต่เขากลับดูสบายใจอย่างยิ่งโดยไม่มีสีหน้ากังวลอะไรเลยข้าไม่ยอมพ่ายแพ้ซิ่วถิงใบหน้าดูร้ายมากขึ้นควันสีดำออกมาจากระหว่างคิ้วมากกว่าเดิม จิตวิญญาณสายฟ้าหันกลับมาทันทีมันไม่กล้าตอแยหวังหลินดังนั้นจึงจ้องไปที่ซิ่วถิง มันร้องคำรามออกมาและพุ่งตัวออกไป สายฟ้าทั้งทะเลสาบกระพริบวูบวาบรุนแรงและเข้าไปในตัวจิตวิญญาณสายฟ้า ทำให้มันเต็มไปด้วยพลังอำนาจของสายฟ้าโบราณมันอ้าปากพุ่งตัวออกไปและพยายามกลืนกินซิ่วถิง หมอกรอบตัวซิ่วถิงเลือนหายไปอย่างรวดเร็วใบหน้าซีดเผือดและต้องการถอย หลังจากซิ่วถิงร่อนลงเหยียบด้านนอกทะเลสาบสายฟ้าเขาพลันร้องคำรามทันทีข้าจะไม่ยอมพ่ายแพ้ ซิ่วมู่มันต้องโกงแน่นอนจิตวิญญาณสายฟ้ามองซิ่วถิงก่อนจะหันไปหาหวังหลินมันร้องคำรามแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ มันสัมผัสได้ว่ากลิ่นไอจากหวังหลินทำให้มันสั่นสะท้าน หวังหลินลืมตาวินาทีนั้นสายฟ้าสองเส้นพุ่งออกไปเขายืนขึ้นและครุ่นคิดชั่วครู่ จากนั้นเริ่มเดินเข้าหาใจกลางทะเลสาบสายฟ้าภายใต้สายตาจ้องมองของทุกคน ก่อนหน้านี้หวังหลินรู้สึกคลุมเครือเหมือนจะคว้าอะไรบางอย่างได้ตอนนี้เมื่อเขามาถึงใจกลาง หวังหลินนั่งสมาธิและเริ่มฝึกฝนทันทีฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เซียนรอบด้านทั้งหมดตะลึงงันนี่มันซิ่วมู่ไม่ได้รับผลกระทบจากสายฟ้าและยังสงบนิ่งเป็นอย่างยิ่งเขาฝึกฝนวิถีเซียนอันใดกันจิตวิญญาณสายฟ้านั่นคล้ายจะหวาดกลัวซิ่วมู่เรื่องนี้ช่างประหลาดซิ่วมู่ไม่ใช่คนธรรมดา ซิ่วถิงอ้าปากค้างมองอยู่นานก่อนจะหันตัวกลับและจากไปเขารู้ว่าบททดสอบปฐพีไม่มีผลกระทบอะไรต่อซิ่วมู่ และซิ่วมู่นั้นไม่เหมือนกับตัวเขา เสียงกลองไม่หยุดชะงักดำเนินตีไปอย่างต่อเนื่องหวังหลินนั่งนิ่งไม่ไหวติง จิตวิญญาณสายฟ้าเคลื่อนไหวรอบหวังหลินสายตาดุดันมากกว่าเดิมบางอย่างในวิญญาณของมันต้องการกลืนกินหวังหลินมากขึ้นและมากขึ้นท้ายที่สุดความอดทนก็มีจำกัดกลืนกินเขาและเจ้าจะกลายเป็นมังกรสายฟ้าราวกับมีเสียงหนึ่งร้องคำรามอยู่ในวิญญาณของมัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโลภซึ่งกระตุ้นเจ้าวิญญาณสายฟ้าตัวนี้จนร่างกายสั่นเทา มันร้องคำรามอย่างต่อเนื่องในสนามเริ่มรวบรวมสายฟ้าไปบนร่างกาย ท้ายที่สุดมันก็ร้องคำรามและพุ่งตัวออกไป วินาทีที่มันเคลื่อนไหวสายฟ้าทั้งหมดร้องครางไม่มีที่สิ้นสุดยามที่สายฟ้ารวมกันบนจิตวิญญาณสายฟ้า รอยร้าวบนพื้นดินก็เริ่มแตกกันจิตวิญญาณสายฟ้ารูปร่างคล้ายงูพุ่งออกไปด้วยความโลภสุดขีดเข้าหาหวังหลินด้วยความมุ่งมั่นที่จะกลายเป็นมังกร ราวกับทั้งทะเลสาบสายฟ้าถูกดึงเข้าไปในการทุ่มเทของมันครั้งนี้พลังเหนือจินตนาการเข้าไปใกล้หวังหลิน วินาทีนั้นระหว่างคิ้วหวังหลินกระพริบสายฟ้าหนึ่งสายและวิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณของเขาก็พุ่งออกมา เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณคือผู้ส่งสารของสายฟ้าทั้งหมดใต้อำนาจสวรรค์ หวังหลินไม่ได้ผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แต่ยังพอได้รับผลประโยชน์มากมายมหาศาล เมื่อเขาผสานเข้าด้วยกันกับมังกรสายฟ้าโบราณได้สมบูรณ์แบบเมื่อนั้นสายฟ้าในโลกจะตกอยู่ในกำมือ วินาทีที่มังกรสายฟ้าโบราณปรากฏร่างจิตวิญญาณสายฟ้าสั่นสะท้านรุนแรง กลิ่นไอที่ทำให้มันสั่นเทาและไม่อาจต่อต้านได้มาจากวิญญาณหวังหลิน ความรู้สึกนี้ส่งออกมาจากมรดกตกทอดในวิญญาณเขา มันสามารถกลืนกินเซียนทุกคนแต่เมื่อเผชิญกับกลิ่นไอบรรพชนตัวเองมันไม่มีความกล้าอันใดเลย อย่างไรก็ตามเสียงคำรามจากวิญญาณของมันยิ่งหนาแน่นขึ้นกลืนกินเขาและเจ้าจะกลายเป็นมังกรสายฟ้า